มันเดินเส้นตามพัดเราเลยเดินตาม step เรา ตาม step เราเดินเลย
เข้าได้สาม
เดินตามนะครับไม่เดินแซงนะ
คือถ้าเรา kick off เนี่ยตามนโยบายท่านนายกเนี่ยแล้วมัน ก็
Health regulations to prevent the spread of COVID-19, please wear a mask at all times.
ผลักภาระทุกอย่างเนี่ยนะครับไปสู่คนอื่น แต่ว่าในส่วนของกระทรวงคมนาคมเนี่ยเรียนแล้วนะครับว่าเราเนี่ยอะไรที่เราช่วยได้เนี่ยพร้อมเสมอ
ยกตัวอย่างหน่อยไหมคะว่าถ้าเกิด
อย่างเรื่องต่อไลเซนส์อะไรพวกนี้ ใบอนุญาตอะไรต่างๆเนี่ยเราพร้อมนะ
อ๋อ แล้วในส่วนของค่าโดยสารอะไรเงี้ยถ้าเกิดเขาจะขอปรับขึ้นอะไรเงี้ย จะมีไหมคะ
สมมติเรือแสนแสบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เจรจากันอยู่นะครับเจรจากันอยู่ก็บอกว่าให้ดูเอาต้นทุนมาดูตรงนี้ ว่าเวลาจริงๆอ่ะเรากำหนดอัตราค่าโดยสารอะไรจริงๆอ่ะมันต้องดูว่าต้นทุนจริงๆเป็นยังไง เราจะมีมาจิ้นในการที่จะทำกำไรเท่าไหร่ ถ้าเรามาแบบไพรซ์แล้วมันเป็นเรื่องที่เขามีความจำเป็นจริงก็ต้องอธิบายกับสังคมให้เข้าใจได้ นะครับ 3 4 5 เนี่ยอย่างไรนะครับแล้วเมื่อมาถึงท่าอากาศยานแต่ท่าอากาศยานเนี่ยก็ลงมาเนี่ย ก็จะมีท่าอากาศยานของ กรมท่าอากาศยานอีกหนึ่งท่าอากาศยานก็คือกระบี่นะครับซึ่งรองรับการเดินทางระหว่างประเทศก็มีความพร้อมเช่นเดียวกันครับ วันนี้นะครับจาก การเดินทางมานะครับตรวจก็ได้มาดูลักษณะทางกายภาพนะครับ ของท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับว่าได้มีการเตรียมในเรื่องของการให้บริการ ในการที่จะ ตรวจนะครับรองรับผู้โดยสารที่จะเดินทางระหว่างประเทศเนี่ยอย่างไรบ้าง นะครับซึ่งก็จากการรับฟังการบรรยายสรุปและดูลักษณะทางกายภาพเนี่ย ก็มีความพร้อมนะครับที่จะ รับผู้โดยสารนะครับ ซึ่งก็ต้องเรียนนะครับว่าขณะนี้เนี่ยจริงๆเรามีผู้โดยสารที่เดินทางมาประมาณสักวันละ 10,000 กว่าคน นะครับที่เป็นขาเข้า ซึ่ง ผ่านระบบ Thailand Pass เนี่ย จริงๆแล้วก็สามารถที่จะ ตรวจได้นะครับชั่วโมงละประมาณ 5,000 คน แต่ที่ว่าทำไม 10,000 กว่าคนเนี่ยนะครับเพราะว่าไฟล์บินที่มาเนี่ย จะมาไม่ได้แบบ เฉลี่ยมานะครับแต่จะมาแบบตามเวลาที่เขาประเทศต้นทางเขาปล่อยมาก็จะเป็นช่วงเช้า นะครับกับช่วงบ่ายถึงค่ำเนี่ยซึ่งจะมีปริมาณ การบินเนี่ยนะครับที่ค่อนข้างมากนะครับ ซึ่ง การให้บริการเนี่ยนะครับในการตรวจเนี่ยต้องเรียนว่าในเรื่องของเอกสารอะไรต่างๆเนี่ย แต่ละท่านเนี่ยผู้โดยสารเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสัก15นาทีเท่านั้นเองนะครับอันนี้ไม่รวมถึงการเดินนะฮะเพราะว่าท่าอากาศยานเนี่ยแต่ละท่าอากาศยานเนี่ยก็จะมี ระยะทางในการเดินผ่านขั้นตอนการตรวจเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ต้องเรียนว่าในอีก5ท่าอากาศยานนะครับก็คือดอนเมือง เชียงใหม่เชียงราย ภูเก็ตแล้วก็หาดใหญ่ก็มีความพร้อมเหมือนเดียวกันนะครับเหมือนกับทางสุวรรณภูมินะครับ รวมทั้งท่าอากาศยานของ กรมท่าอากาศยานอีกหนึ่งท่าอากาศยานก็คือกระบี่นะครับซึ่งรองรับการเดินทางระหว่างประเทศก็มีความพร้อมเช่นเดียวกัน นะครับก็ต้องเรียนว่า วันนี้นะครับก็มีความมั่นใจนะครับที่ จะ รองรับนะครับการเดินทางของผู้โดยสารระหว่างประเทศนะครับตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรี นะครับสำหรับ เรื่องของการ แก้ปัญหาความแออัดของผู้โดยสารนะครับก็ต้องเรียนว่า ก่อนนะครับที่จะมีสถานการณ์โควิดคือปี 2562 เนี่ย ทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ย จะสามารถนะครับ รับผู้โดยสารขาเข้าเนี่ยสูงสุดได้ประมาณวันละ 7-8 หมื่นคนต่อวันนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยขณะนี้เนี่ยจำนวนผู้โดยสารอย่างที่เรียนไปนะครับว่า เดินทางก็ประมาณสัก 10,000 กว่าคนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ไม่ได้มีปัญหานะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับการที่จะส่งผู้โดยสารไปยังโรงแรมเนี่ย ด้วยระบบ PCR นะครับก็ขณะนี้ต้องเรียนว่าพอนโยบายเปิดประเทศออกมาแล้วเนี่ย ก็จะคลี่คลายตรงนี้ออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความแออัดในการที่จะมารอรถ นะครับของผู้โดยสารต่างๆก็ คงจะไม่มีปัญหาอย่างที่ผ่านมาแล้วนะครับซึ่ง ทางท่าอากาศยานแต่ละท่าอากาศยานจะมีจุด นะครับในการที่จะเป็นจุดที่จะ ประชาสัมพันธ์ให้ข่าวนะครับกับผู้เดินทางนะครับเพราะในสิ่งที่เราเห็นปัญหามาเนี่ยขณะนี้เราก็จะแก้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับโดยสำนักงานการบินพลเรือนเนี่ย ท่านจะทำ Presentation เนี่ยประสานกับสายการบิน นะครับให้ ฉายนะครับ Presentation ในกระบวนการการเดินทางเข้าเมืองของแต่ละท่าอากาศยาน นะครับว่าเมื่อเดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วเนี่ยท่านจะต้องทำ1 2 3 4 5เนี่ยอย่างไรนะครับแล้วเมื่อมาถึงท่าอากาศยานแต่ละท่าอากาศยานเนี่ยเมื่อลงมาเนี่ย ก็จะมีแผนผังให้ดูนะครับมีป้ายบอกเป็นภาษาต่างๆนะครับว่าผู้โดยสารเนี่ยจะต้องเดินทางไปที่ไหนอะไรยังไงพร้อมกับมีเจ้าหน้าที่นะครับในการที่จะดูแลอำนวยความสะดวกด้วย ก็ คิดว่าการเดินทางที่จะถึงนะครับในวันที่1พฤษภาคมเนี่ยความพร้อมทั้งหมดมีนะครับก็ ไอ้นี่ยังไม่รวมกับสิ่งที่เรามี ความพร้อมที่รองรับที่ยังไม่ได้เปิดนะครับคือ อาคาร ที่พักผู้โดยสารเนี่ย Z1 นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยตามแผนจะเปิดปีหน้านะครับปี 2566 แต่ว่าวันนี้ได้ประชุมผมก็ได้เรียนกับทางท่านผู้อำนวยการใหญ่ นะครับว่าก็ให้ไปเตรียมความพร้อมตรงนั้นด้วยนะครับเพื่อถ้า มีอัตราการเดินทางที่เป็นก้าวกระโดด ซึ่งก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าเราเห็น การดำเนินการในประเทศต่างๆในโลกเนี่ยนะครับอย่างยุโรปอย่างอะไรพวกนี้ ก็สถานการณ์โควิดเนี่ยได้รับการ พูดง่ายๆว่า ประกาศเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้วนะครับก็จะเห็นว่าการเดินทางของประชาชนก็จะปกติแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยผมก็ยังให้ประชาสัมพันธ์ให้ ใส่แมสอยู่นะครับสวมแมสอยู่นะครับเพื่อที่จะเป็นการป้องกันในเรื่องโรคอื่นๆด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะโควิดเท่านั้น นะครับสำหรับ ในสิ่งที่ ให้ดำเนินการเพิ่มเติมอีกก็คือการ ได้ทำ checklist นะครับในเรื่องของการให้บริการต่างๆนอกจากที่เป็นภารกิจของ การท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยนะครับก็ให้บูรณาการนะครับจัดประชุมร่วมกับ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องรถโดยสาร เรื่องการให้บริการต่างๆในท่าอากาศยานนะครับเพราะว่าการที่เรา ได้รับผลกระทบจากเรื่องของการแพร่ระบาดโควิด -19 ที่ผ่านมาเนี่ย แต่ละหน่วยงานนะครับแต่ละบริษัทที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยเขาก็ มีแผนในการที่จะปรับลดการให้บริการลดอัตรากำลังลงนะครับเมื่อ เรากำลังที่จะเปิดประเทศซึ่งก็จะต้องมีการให้การบริการที่จะสามารถ ให้ความสะดวกนะครับความรวดเร็วเนี่ยนะครับให้กับผู้เดินทางเนี่ยก็จะต้องมีการซักซ้อมในสิ่งเหล่านี้นะครับให้สามารถที่จะรองรับการเดินทางของผู้เดินทางที่จะเข้าสู่ประเทศไทยเนี่ยให้มีความพร้อม เต็มนะครับเต็มที่นะครับก็เป็นเรื่องที่เดินทางมาในวันนี้นะครับยืนยันว่าพร้อมนะครับในการที่จะเปิดนะครับ ท่าอากาศยานเนี่ยทั้งหมดนะครับให้สามารถรองรับการเดินทางตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ